Notebook Acer นะ Aspire one นะครับ วันนี้จะมาแนะนำเกี่ยวกับเรื่องการอ่าน Schematic Diagram นะฮะ สมมุติว่าเราได้เครื่องมานะแต่ทีนี้ปรากฏว่ามันเปิดแล้วไม่ติดนะ ไฟเข้าเครื่องเปิดไม่ติดนะฮะ แบบนี้แบบนี้เลย ทีนี้เราจะมาดูไล่ Schematic Diagram กันนะครับสำหรับเนื้อหาพื้นฐานนะครับผม อันนี้ไว้ดูเล่นๆนะฮะ ช่างบางท่านก็จะรู้แล้วว่าอะไรมันเสียนะครับ ดูแค่นี้แล้วก็รู้แล้วแหละ นี่ครับกดไปตัดดับนะ แค่ครับผิดนะ เดี๋ยวเรามาดูรุ่นมันดีกว่าเนี่ย มันก็อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ข้างหลังเครื่อง เนี่ยเขาจะติดไว้นะครับ Aspire one ครับ เอ โอ เจ็ดห้าหก อาการเสียของมันนี้จะมา ให้ดูเรื่อง Schematic Diagram นะครับ เราก็ไปหารุ่นมานะครับ ลอง search หาใน Google ดู มันจะมีเว็บไซต์นะครับที่ว่าสามารถดาวน์โหลดได้สำหรับ ตัว Notebook นะครับ รุ่นกลางๆเนี่ยรุ่นใหม่ยังอาจจะยังไม่ออกมา เราก็คลิกเข้ามานะ ไปที่ Reseller นะครับ เว็บตัวนี้ก็จะค่อนจะใจดีนะ อ่าเราจะได้ตัวของ ไฟล์ตัวนี้นะครับ ที่เป็นรุ่นของ Acer aspier one นะครับ A เอ โอ เจ็ดห้าหก นะเราก็ดาวน์โหลดไว้นะครับ ตอนนี้เราจะมาไล่ schematic กันนะครับ อ่าจะเป็นแบบนี้ นะครับ เว็บตัวนี้เป็นเว็บ ที่ว่าเขาจะฟรีนะครับโหลดฟรีไม่ต้องสมัคร สมาชิกนะ หน้าแรกครับจะเป็นชื่อรุ่นนะครับ แล้วก็ปีที่ผลิต ตัวนี้นะครับตัว Schematic Diagram เนี่ยรุ่นนี้อาจจะ เก่าสักนิดนึงครับ แต่ว่าเนื้อหาหลักๆภายในเนี่ยก็จะอธิบายเหมือนกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะครับ หน้าแรกก็คือเป็นชื่อรุ่นนะครับ หน้าถัดมานะครับ จะเป็นตัว block diagram ครับของ ภาพรวมทั้งหมดของตัว motherboard ตัวนี้นะครับ ขอให้ดูตรงกลางนะครับ ตัวบนสุดก็คือตัว ซี พี ยู นะครับ ซึ่งจะติดต่อกับแรมนะฮะหลังถัดมาแล้วเนี่ยก็จะมีตัว ชิป พี ซี เอช นะครับ <coughs> แพลตฟอร์มครับ Control Hub นะครับ Platform Control Hub สถาปัตยกรรม ซึ่งเป็นบริษัท Intel ผลิตขึ้นมานะครับ เป็นการรวมเอาตัว North Bridge กับ South Bridge นี่ มาไว้เข้าด้วยกันนะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานและความเร็วในการประมวลผลนะครับ ตัวนี้จะติดต่อกับ อุปกรณ์รอบข้างนะครับ ที่อยู่ภายนอกกับตัว Notebook นะครับ อ่าเช่น ยู เอส บี นะครับ การ์ดแลนนะครับลำโพงทำนองนี้แล้วก็จอนะ แล้วก็มีช่อง เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับมีช่องซาวซึ่งจะมาติดต่อกับเจ้าตัว พี ซี เอช นะครับ Platform Control Hub นะฮะ ซึ่งสถาปัตย์ภายในของเขาเนี่ยรองรับนะครับเทคโนโลยี เอ็กซ์ แปดสิบหก นะ เอ็กซ์ แปดสิบหก นี่เป็นคือของ Intel นะครับ ตอนนี้ก็จะมีตัวหลายบริษัทนะครับที่ <coughs> ต้องมารองรับสถาปัตยกรรม เอ็กซ์ แปดสิบหก นะครับแม้กระทั่งเจ้าตัว ซี พี ยู รุ่นใหม่ๆนะ ก็ยังอิงตัวนี้อยู่นะ ล่างสุดก็จะเป็นตัว Embedded Controller หรือ อี ซี นะครับ เป็นของบริษัท อี เอ็น อี นะครับใช้ชิปเบอร์ เค บี เก้าศูนย์หนึ่งสอง ครับ ทีนี้ที่เราดูตัวอาการของเครื่องเนี่ย ถ้าเราไม่ดูหน้านี้เนี่ยนะครับเราจะเอาตัว BIOS เนี่ยไปแฟลชนะครับ สมมตินะว่า BIOS มันเสียนะครับ มันเปิดไม่ติดนะ BIOS มันโหลดโปรแกรมเข้า ตัว พี ซี เอช ไม่ได้นะ เราก็ต้องมาดูว่า ตัว BIOS นะครับซึ่ง เขามักจะเรียกว่า เอส พี ไอ ROM นะครับก็คือ Serial Peripheral นะครับ Interface นะครับตัวนี้มี ROM อยู่สองตัวนะครับ แต่ว่าที่ใช้เนี่ยมันมีตัวเดียวนะครับที่ต้องมาใช้กันนะนะครับต้องดูให้ดีนะมันจะมีความจุประมาณสี่เมกขึ้นนะ บางบอร์ดนะครับบางบอร์ดนะฮะ motherboard บางบอร์ดเนี่ย Schematic Diagram นะครับหรือบล็อกตัวนี้ มันจะมีตัว BIOS สองตัวนะครับ อยู่ที่ พี ซี เอช หนึ่งตัวนะแล้วก็อยู่ที่ อี ซี หนึ่งตัวเราต้องดูให้ดีนะครับไม่ใช่ว่าเราไปลุยซ่อมแล้วเราไปเจอแล้วไปยกเอาของ อี ซี มาเนี่ย เรามาแฟดนะครับแล้วมาใส่เนี่ยมันสลับกันไปสลับกันมามันก็ไม่ติดนะครับแบบนั้นนะ นะโอเคนะบล็อกตัวนี้สำคัญนะครับ ต้องมาดูก่อนนะฮะหน้าหน้าถัดไป ก็จะเป็นเรื่องของตัวแรงไฟ ที่จ่ายในตัว motherboard ทั้งหมดนะฮะ เรามาดูว่าเขานิยามไปบ้างไงนะครับ V in คืออะไรนะครับไฟอะแดปเตอร์นะครับ แบตบวกครับคืออะไรนะครับ B บวกนะครับ ก็คือเป็นไฟจ่ายเลี้ยงนะครับทั้งหมด ในบอร์ดนะครับ ก็มีไฟเรียงลำดับนะครับความสำคัญสูงสุดนะครับมีตั้งแต่ V in ลงมานะครับจนถึง อาร์ ที ซี วี ซี ซี นะครับก็คือตัวนี้เป็นแบตเตอรี่นะ ก็คือถ่าน เอส หนึ่ง คืออะไร เอส สอง เอส สาม ก็คือเป็นชื่อของ power state power state ก็คือการบริหารจัดการพลังงานนะครับ ของระบบปฏิบัติการและชิป ภายในนะครับ ซึ่งถ้าไม่มีไอ้เจ้า power state เนี่ยคุณจะ มันจะเปลืองพลังงานมากนะครับ ในการทำงานเนี่ย และเครื่องตัว Notebook เนี่ยมันจะไม่เล็กเงี้ยมันจะใหญ่นะครับ เพราะว่าไม่มีเรื่องการจัดการพลังงาน มันจะเปลืองนะครับ แล้วก็แบตก็จะเสื่อมไวนะครับ จึงมีเจ้าตัว power stage ที่เข้ามา ทั้งหมดมันจะมีทั้งหมด หก stage นะครับ การทำงานของเครื่องเนี่ยที่เป็นปกติที่คุณเห็นเนี่ยที่คุณฟังผมพูดอยู่อย่างเงี้ยนะ มันอยู่ที่ stage ศูนย์นะครับ stage ห้านี่ก็คือ shutdown รอการเปิดเครื่องนะครับ มันจะมีอยู่ทั้งหมดหก stage stage นะครับหนึ่งก็คือเครื่องจะเริ่มเรียกว่า sleep mode นะครับ มันจะดับหน้าจอลง แต่ว่าฮาร์ดดิสก์แรมเลยต่างๆเนี่ยมันยังทำงานอยู่นะครับ ทีนี้พอมันเริ่มพักกันไปนานๆเนี่ยนะครับ มันจะหยุดนะครับ หยุด clock นะครับ หยุด clock สัญญาณนาฬิกาเนี่ยมันจะหยุดนะเพื่อว่าลดการทำงานของ ซี พี ยู นะครับหรือชิปที่เกี่ยวข้องกับมันนะครับ ถ้าเราหยุดไปเลยนานๆมากๆเนี่ยครับมันจะหยุดหมดเลยนะครับ มันจะมีแค่ไฟจ่ายเลี้ยงนะครับ แล้วก็ตัว clock ตัว clock นี่ก็หยุดนะครับ และมันจะเก็บหน่วยความจำนะครับ ที่มันทำงานหลังสุดเนี่ยไว้ที่ฮาร์ดดิสก์นะฮะเวลามันสตาร์ทขึ้นมาครับ มันก็ต้องนะครับ มีการเรียกจากฮาร์ดดิสก์ขึ้นมา เรียงลำดับกันขึ้นไปนะครับ เพื่อเข้าสู่ stage ศูนย์เป็นการบริหารจัดการพลังงานในการประหยัดไฟนะตัวนี้นะ แล้วก็การถนอมนะครับ ถนอมเกี่ยวกับตัวภาคจ่ายไฟด้วยนะ ถ้าไม่งั้นถ้าถ้าเราไม่มีพวก power stage ตัวเนี้ย Notebook ของคุณจะพังไวนะมันจะพังไวแล้วก็การช็อตหรือการที่มันลัดวงจรเนี่ย อาการมันจะรุนแรงนะครับ มันจะไม่ไม่แบบ soft แบบเหมือนปัจจุบันที่ว่าคุณเห็นเบอร์ MOSFET มันช็อตนะ ถ้าเป็นช็อตแรงๆคือ MOSFET คุณจะระเบิดหายไปเลยนะครับ นี่เป็นเป็นกรณีนะครับ ศึกษานะครับ เกี่ยวกับเรื่อง power stage ทำไมต้องมีนะ อันนี้ก็อธิบายยาวไปนิดหนึ่งนะก็แล้วก็คือเรื่องการบริหารจัดการพลังงานนะว่า มันมีตรงไหนบ้างนะครับ แต่ว่าโอเค ก็คุณก็รับรู้เอาไว้นะเดี๋ยว รับรู้ว่ามีไฟตรงไหนบ้างนะครับ แล้วก็ เอส หนึ่ง เอส สาม เอส ห้า นี่คือตัวลำดับการบริหารจัดการพลังงานนะ โอเคครับ เดี๋ยวถัดไปก็คือตัวนี้จะเป็นตัว ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู นี่อาจจะมีหลายหน้านะครับ มันเริ่มตั้งแต่หน้าสัญญาณของมันนะว่าไปติดต่อกับขาใดบ้าง ติดต่อขาแรมขาสัญญาณต่างๆนะที่ติดต่อกับตัวมันอยู่นะครับ ซึ่งอันนี้มันจะมีอยู่นะครับ มีอยู่ประมาณ แปดเก้าหน้านะครับตัวนี้ ซึ่งหน้าสุดท้ายนะครับ หน้าสุดท้ายเนี่ย ไม่ไม่ใช่หน้าสุดท้ายเป็นหน้าที่ว่าอันสุดท้ายของทาง ซี พี ยู เนี่ย A B C นะเดี๋ยวมันจะเขียนว่า U ซี พี ยู หนึ่ง G นี่หน้า G นะครับหน้า G หน้า G หน้าที่เป็นหน้าที่ว่ามันจะ หมดเกี่ยวกับเรื่อง ซี พี ยู แล้วมันจะไปตบท้ายด้วย ตัวจ่ายไฟนะครับแหล่งจ่ายไฟที่เข้าตัวมันนะครับซึ่งมันจะมาอยู่หน้า หน้าห้อยท้ายของเกี่ยวกับ ตัวเรื่อง ซี พี ยู นะครับเราอาจจะมาวัดไฟนะครับตรงนี้หรือวัด ค่าความต้านทานนะครับ ว่ามัน ซี พี ยู เนี่ยช็อตไหมเสียไหมนะฮะว่ามีไฟมาถึงตัวมันไหมอาจจะเป็นตัว แรงไฟนะครับที่เข้ามาเลี้ยงมันเนี่ยมันอาจจะไม่มีอาจจะเกิดช็อตก่อนหน้านี้อาจจะเป็นตัวชิป ช็อตเองก็ได้นะครับซึ่งมันจะแบ่งเป็นสองกรณีนะครับอ่านี่เราค่อยว่ากันใหม่นะครับ แต่นี่เครื่องที่ดูดูมาเนี่ยมันไม่ใช่ครับมันมันยังทำงานอยู่นะครับเพียงแต่ว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับ ไบออส ที่มันเสีย ทีนี้ก็เป็นหน้าถัดมานะ อันนี้เป็นเกี่ยวกับเรื่อง Socket RAM นะครับเกี่ยวกับ RAM เลย นะครับ ดี ดี อาร์ ครับดู Title Bar Title นะทั้งหลังข้างล่างนี้นะเขาเขียนว่า ดี ดี อาร์ มันจะมีกี่สล็อตนะฮะเราก็เขาก็จะเขียนเอาไว้นะครับ ถัดมานะครับ เหมือนกันนะครับ ตัวสล็อตสอง เขาจะเขียนไว้นะฮะ ดี ดี อาร์ นะครับ ตรงนี้มันก็คือ Data Bus กับ Address Bus นะครับซึ่งจะติดต่อกับตัว ซี พี ยู นะครับ นะครับตัว A กับตัว D คุณเห็นไหม เยอะแยะเลย Data Bus กับ Address Bus นะครับ หน้าถัดมานะมันก็จะเป็นเกี่ยวกับ ตัว พี ซี เอช มีเก้าหน้านะครับเยอะมากนะ พี ซี เอช นี่ก็คือ มันเป็นนะครับ แพลตฟอร์มนะครับ Control Hub ครับอย่างที่กล่าวมาแล้วว่าตัวเป็นตัวสถาปัตยกรรมที่รองรับ เทคโนโลยีนะครับรุ่นเก่านะครับเป็น เอ็กซ์ แปดสิบหก ทำงานร่วมกับ ซี พี ยู นะครับซึ่งตัวนี้มันจะรวมในเจ้า North Bridge กับ South Bridge เนี่ยมาไว้ด้วยกันนะฮะ มันจะทำให้ตัวมันเนี่ยมีขนาดเล็กลงนะครับ แล้วก็ประหยัดพลังงาน ด้วยนะฮะ แต่ว่ามันก็ทำงานก็จะซับซ้อนนะครับเพราะว่ามันรวมกันอยู่นะ ซึ่งบางยี่ห้อเนี่ย บางรุ่นนะครับบางรุ่นดีกว่า เขาจะรวมไอ้เจ้า พี ซี เอส เนี่ย รวมเข้าไปกับ ซี พี ยู เข้าไปอีกนะครับ คุณจะเห็นว่ามันจะมี ตัว ซี พี ยู บางรุ่นน่ะ จะมีคล้ายๆเป็นตัวชิปสองตัวรวมกันนั่นนะครับ ถ้ามันพังก็หนาวนะครับเพราะตัวมันหลายตังค์อยู่ เช่นตัวที่คุม คุมการ์ดแลนมันเสียอย่างเงี้ยครับ คุณต้องเปลี่ยนทั้งทั้งหมดเลยอ่ะ ซึ่งบางทีมันก็ <coughs> หนักหนาสาหัสเอาการอยู่นะครับถ้า ถ้าคุณไปใช้ฟังก์ชันตัวนั้นนะ นะครับถ้าการซ่อมเนี่ยถ้ามันง่ายนะครับกับ พี ที เอส ก็ก็รับเอาไว้แต่ถ้าทำไม่ได้แล้วก็ ส่งต่อหรือไม่ก็ต้อง ก็ต้องบอกว่าซ่อมไม่ได้นะครับตัวถ้าเกี่ยวกับชิปพวกนี้มันเสียนะครับ ต้นทุนค่อนข้างจะสูงนะครับ นะทีนี้ก็ มาหน้าถัดมานะครับ พี ซี เอส ค่อนข้างจะเยอะนะครับ เห็นไหมครับมันเยอะมากที่เราจะสนใจคือตัว จ่ายไฟเข้าตัวมันนะครับแล้วก็ สัญญาณนะครับบางตัวจาก Embedded Controller เข้ามานะ ว่ามันคุมได้ไหมส่งสัญญาณไปกลับได้ไหมอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากันไปอีกเรื่องนะ เขาจะมีตารางนะครับ บอกไว้ ก็ดูไว้นะครับไม่ต้องไปใส่ใจกับมันมากนะครับ เขาจะอธิบายไว้นะฮะ เราดูแค่ไฟเข้า นะครับเท่าไหร่นะครับวัดแล้ว มันช็อตไหมแค่นั้นเองเราสนใจแค่นั้นนะครับส่วนไอ้เจ้าตัวอะไรต่ออะไรเนี่ย ยังไม่ต้องไปสนใจมันนะครับเพราะเดี๋ยวถ้าอะไรแล้วเนี่ยถ้าเราไม่รู้มันจะมาติดเนี่ยแล้วมันจะทำให้เรา ไปต่อไม่ได้นะครับ นี้ถัดมา ครับ หมดยังเลย ยังนะครับเนี่ยเยอะมาก <coughs> ส่วนใหญ่ที่เราจะไปดูกันนะคือภาคจ่ายไฟนะอันนี้เป็นตัวของ ที่ผมบอกมันมันจะมีหน้าห้อยท้ายอยู่ นะครับตัวท้ายนี่เป็นตัวไฟที่จ่ายมา เข้า เข้าชิปนะครับเราจะอยู่หน้าท้ายๆเราจะมาดูที่หน้าตรงห้อยท้ายตัวเนี้ยว่าไฟมันจ่ายตรงไหนเพราะว่าเราต้องวัดไฟก่อนนะครับก่อนที่เราจะซ่อมได้ก็ดีที่มันช็อตหรือไฟมันหายไปอ่ะเราต้องมาวัดตรงจุดนี้ก่อน ถ้าจุดนี้ไม่มีต้องต้องทำให้ให้ไฟมันเข้ามาก่อนนะครับคุณคุณจะไปตรวจวัดสัญญาณได้อะแต่มันมันก็ซ่อมไม่ได้นะถ้าคุณไม่วัดไฟไฟไม่เข้าวัดได้ไงใช่ไหมครับอืม มาอีกหน้านี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องตัว เป็นเรื่อง input output นะครับเป็น เป็นแผงนะครับเป็นพวก แอล ซี ดี นะตัวติดต่อกับจอภาพเนี่ย กล้องนะฮะ มันจะเป็นซ็อกเก็ตนะซ็อกเก็ต ยาวๆครับเป็นพลาสติกสีขาวๆนะ ว่ามีมันติดต่อไปไหนบ้างนะครับ ขาอธิบายนะครับทางเข้าทางออกของมันนะการติดต่อไฟจ่ายเลี้ยงเท่าไหร่นะครับ ต้องมาดูกันนะครับ ทีนี้ ขออธิบายเพิ่มเติมนิดนึงสำหรับตัว อุปกรณ์นะครับ อาจจะยกตัวอย่างนะครับ R ตัวนี้นะครับเนี่ย เป็นค่า ศูนย์ โอห์มนะครับ ขนาดก็คือ ศูนย์จุดหกศูนย์สามห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ศูนย์จุดหกศูนย์สาม หมายถึง อ่ารหัสตัวขนาด ซึ่งมันมีระยะเป็นนิ้วนะครับ แต่ว่ามันเป็น ศูนย์จุดหก กับ ศูนย์จุดสาม ไง ซึ่งมันจะเป็นค่ามาตรฐานนะครับ อันนี้เป็นตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นฟิวส์มันก็จะเป็นเขียนเป็น S นะฮะ เป็น F เป็นตัว F อยู่นะ นะถ้าเป็นตัว เก็บประจุนะครับ capacitor นะครับก็มันก็จะเขียนเป็นค่าความจุของมันนะ ขนาด ครับก็ เหมือนกันนะครับ ขนาดเหมือนกันแรงดันแล้วก็ อุณหภูมิที่ทนและค่าความคลาดเคลื่อนนะครับ ตัวนี้นะ มันจะเขียนจริงๆเราเราสนใจแค่ค่าข้างหน้ามัน ศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ไมโครนะครับ ตัวนี้ เป็นซ็อกเก็ตเป็นซ็อกเก็ตที่ต่อกับจอภาพนะครับ อาจจะเป็นของอันนี้เป็นของรุ่นเก่านะครับ เป็น connector รุ่นเก่า แล้วก็ตัวนี้เป็นตัว ฮาร์ดดิสก์ SATA นะ เขาก็จะเขียนบอกเอาไว้นะฮะ เห็นไหม ซี อาร์ ที นะครับ Cathode Ray Tube นะครับ แล้วก็ Hard Disk Conductor นะครับ ตัวนี้นะครับ ยาวเลยครับตัวนี้ หมดหรือยังเอ่ยนะครับ อันนี้เป็นตัวแลน นะ ตัวแลน แลนกับบลูทูธนะครับ เขาจะบอกตรงนี้ดูให้ดูตรงนี้ สังเกตดูนะ เวลาอ่าน schematic ถ้าเรา ซ่อมส่วนไหนนะ เราก็จะมาดูนะครับ ขวาล่างตัวนี้นะว่ามันคืออะไรนะฮะ นะครับ เขาจะอธิบาย ต่อๆกันมาอย่างนี้นะ ซึ่ง ด้าน ด้านท้ายๆของตัวไฟล์นะครับ ที่เป็นตัวนี้ มันที่เกี่ยวข้องกับเรื่องภาคจ่ายไฟนะครับ เราจะต้องนะครับรู้ว่าเวลาเราเปิดมาปั๊บเนี่ย บางทีคุณอาจจะต้องลากไป เปิดเมาส์เนี่ย เปิด ตัวนี้นะครับ แล้วก็ลากเมาส์ไปหน้าท้ายๆ คุณจะไปเจอภาคจ่ายไฟอะไรเนี่ยยังไม่ถึงนะ อ่า หมอนี้ผมไปเร็วๆนะ อันนี้ก็จะเป็นตัวซ็อกเก็ตนะฮะ มันจะแยกกันนะฮะ ตัวนี้เป็นตัว Embedded Controller หรือ อี ซี นะตัวนี้ นะครับ ตัวนี้เป็นเบอร์ของบริษัท อี เอ็น อี นะครับ รุ่น ใช้ชิป เค บี เก้าศูนย์หนึ่งสอง นะครับ เนี่ย ควบคุมนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างครับมันเหมือนเปรียบกับ อี ซี ก็เปรียบเสมือนสวิตช์นะครับสวิตช์ไฟ ตัวควบคุมสวิตช์ไฟที่ว่าจะไปปิดเปิดนะครับอุปกรณ์ต่างๆที่มาอยู่บน motherboard อะเปิดปิดเปิดชิปนะครับ พอปิด พอปิดเปิดปั๊บเนี่ยมันจะต้องตรวจสอบว่าการปิดเปิดของมันเนี่ย สมบูรณ์ดีไหมอุปกรณ์ที่ต่อกับมันอยู่เนี่ย สมบูรณ์หรือคลาดเคลื่อนหรือผิดไหมถ้า ถ้ามันคลาดเคลื่อนหรือมันผิดเลยเนี่ย มันก็จะสั่งปิดนะครับ เป็นตัว safety สำหรับ ไฟนะครับมันอาจจะลัดวงจรอะไรขึ้นมันก็จะตัดการทำงานนะครับตัวนี้นะ มันจะเป็นสั่งตัวปิดเปิดนะครับ เกี่ยวกับเรื่องสวิตช์ทั้งหมดรวมทั้งคีย์บอร์ดด้วยนะคีย์บอร์ดนี้ ก็จะต่อกับตัวมันนะ เพราะตัวนี้มันจะทำงานหนักนะครับพอๆกับเจ้าตัว ไอ ซี Charge เลยนะ ทำงานหนักทำงานเกือบตลอดเวลานะครับ เพราะว่ามันต้องรอ กดปิดเปิดเครื่องนะครับสวิตช์ปิดเปิดมาอยู่กับเจ้า อี ซี ตัวนี้ควบคุมอยู่นะครับเนี่ย อันนี้เป็นตัวครับเป็นตัว connector ต่างๆนะที่ ที่เขาอธิบายว่าเขาจะแยกกันนะครับเขาจะไม่รวมกันถ้ามารวมกันนะมันจะดูยากนะ เป็นตัวระบบเสียงนะ เขียนไว้นะฮะ บางครั้งอาจจะทำไมเสียงไม่ดังอะไรเนี่ยอาจจะต้องมาเช็คนะภาค audio ว่า ไอ ซี เสียไหมอะไรทำนองนี้นะครับเสียงแตกอะไรเงี้ยนะครับ มาตรวจดู พัดลมนะครับจุดพัดลม ซี พี ยู นะครับ ตรงไหนนะครับ ซ็อกเก็ตตัวไหนนะฮะ นะครับเขาจะเขียนให้พวกนี้เป็นวาล์วเป็นคล้ายเป็นไอ้นี่ฮะ เป็นสะพานไฟนะเป็นตัวนี้เป็นสะพานไฟ สะพานไฟของห้าโวลต์สามโวลต์ก็คือตัวห้าโวลต์หลักนะครับผมผมเอาเป็นห้าโวลต์หลักครับ มันต้องเรียบร้อยก่อนนะครับหลังจากที่ ระบบนะครับ อี ซี ได้ทำการตรวจสอบนะครับลำดับการทำงานทั้งหมดพร้อมนะครับมันก็จะสั่ง เปิด รับให้เจ้า ห้าโวลต์ ห้าโวลต์ S ตัวนี้นะครับ ไปจ่ายเลี้ยงนะครับตัวนี้นะครับถ้ามัน อี ซี ไม่สั่งมาเนี่ยครับ มันก็จะไม่ออกต้องไปดูนะครับเราไปเราไปไล่วงจรว่าทำไมเอ๊ะไม่ห้าโวลต์ตัวนี้ไม่ออกมานะ ไอ้ห้าโวลต์ตัวนี้มาหรือเปล่าแล้วถ้ามันมาแล้วทำไมมันไม่สั่งการมาเราต้องไปไล่ดูนะครับว่า อี ซี สั่งไหมนะ ก็ไล่ลำดับ การตรวจซ่อมได้นะครับ นะครับก็คือทางด้านตัวนี้ Input เข้ามา Output ออกมาตรงนี้นะครับเรามีขา control มันคือตัวนี้มาจากไหนมาจาก อี ซี นะ นะอย่างนี้เป็นต้นนะ ต้องดูและเข้าใจนะครับ ภายใต้นะครับตัว schematic ทั้งหมดนะครับว่าถ้าคุณสามารถ อธิบายได้ทั้งหมดนะฮะคุณก็ซ่อมมันได้นะครับถ้าคุณยัง เปิดแล้วยังงงอย่างนี้ต้องต้องฝึกอ่านทุกวันนะครับ ถ้าไม่งั้นเนี่ย คุณจะไม่เข้าใจเลยพอไปเจอ ตัว motherboard วางอยู่ตรงหน้านะ เราเห็นชิปก็จริงเห็นตัวอุปกรณ์ก็จริงแต่ว่าเราจะไปไม่เป็นเลยนะครับ เพราะว่าไอ้เจ้าตัว Schematic Diagram เนี่ยคือมันตัวอธิบายตัว motherboard ของจริงที่เรา วางอยู่ตรงหน้าเราเนี่ยนะครับว่าเราควรจะวางแผนแล้วไปซ่อมตรวจตรงไหนฮะ พวกนี้เป็นตัว connector นะครับ แล้วก็มีตัวนะครับสะพานไฟทำนองนี้เป็นตัวเซ็นเซอร์รับตรวจสอบอุณหภูมิอะไรแบบนี้ มันพับเนี้ยครับ ตัวนี้ก็เป็นเจ้าตัวที่ว่าเป็นตัว ไอ ซี Charger นะครับตัวนี้ ผมจะเน้นมากครับไอ้เจ้าตัว ไอ ซี นี่ผมถือว่ามันเป็นพระเอก มันทำงานหนักมากมันทำงานตลอดการใช้งานของ Notebook ของคุณเลยนะ มันจะทำงานสลับกันระหว่าง อะแดปเตอร์กับแบตนะคือไฟมันแช่อยู่กับบางตัวมันเนี่ยตลอดเวลานะครับถ้ามีแบตมันก็ใช้ไฟแบตนะมาเลี้ยงตัวมันถ้า คุณ shutdown อยู่มันก็ยังทำงานอยู่นะ เพราะอะไร อี ซี รอเปิดสวิตช์อยู่นะครับ แล้วไฟเนี่ย มันจะต้องมาถูกตรวจสอบด้วยไอ้เจ้าตัว ไอ ซี Charger ตัวนี้นะมันทำงานตลอดนะครับตัวนี้ โอกาสที่มันจะเสียเนี่ยก็มีนะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่น้อยที่มันตัวมันจะพังเองเนี่ย ก็มีบ้างครับในกรณีที่ว่ามดมันเข้าหรืออะไรเนี่ยสนิมมันขึ้นเนี่ยก็มีพังบ้างที่เจอมาส่วนใหญ่จะเป็นพวก ที่พังที่ผมเจอมาก็จะเป็นไอ้เจ้าพวก MOSFET ไอ้สามตัวเนี้ย ถ้าตัวใดตัวหนึ่งเสียนะผมก็จะเปลี่ยนสามตัวนี้เลยนะ เพราะว่าส่วนใหญ่มัน leak ไงมันรั่วคือมันรั่วไง มันก็ร้อนมันร้อนแล้วแบตคุณก็หมดหมดไวทำนองเนี้ยแบตร้อนแบตอะไรมาตรวจปุ๊บเจอรั่วนะครับเปลี่ยนแล้วโอเคไอ้ MOSFET คู่นี้อาจจะช็อตนะครับ ทำให้เจ้าตัวไอ้เจ้า MOSFET ตัวเนี้ย มันทำงานหนักไปด้วยนะครับ อาจจะต้องคือใช้แบตไม่ได้อะถ้าใช้แบตแล้วเครื่องคุณดับทันทีก็เป็นถูกไอ้เจ้า MOSFET สามตัวนี้นะว่ามีปัญหาไหมนะนี่เป็นแค่ยกตัวอย่างนะครับ ได้แบบง่ายๆก่อน อันที่เป็นระบบ ภาคจ่ายไฟนะครับ ห้าโวลต์สามโวลต์ที่เป็นระดับเป็นคล้ายๆเรียกว่าไฟ standby นะเนี่ย ที่มันต้องมีไฟตลอดเวลาซึ่งเป็นระบบ switching นะตัวนี้ ต้องมาวัดไฟจุดตรงนี้ก่อนเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาตรวจซ่อมนะคุณบางทีคุณต้องลากมาหน้าหลังๆเนี่ยเพื่อมาดูแรงไฟของมันเนี่ย ว่า ไอ ซี ตัวไหนมันจ่ายไฟนะครับไฟหลักให้กับวงจรนะครับ สามโวลต์ตัวหลักห้าโวลต์หลักหรือว่าสิบเก้าโวลต์มีไหมต้องมาดูตรงนี้ก่อนนะครับ ครับตัวนี้มันเป็นหน้าที่สะพานไฟนะฮะต้องมาดู ว่าการสั่งการนะครับ มันมาจากไหนนะครับทำไมไฟไม่ออกแล้วตัวที่มัน control ตัวมันเนี่ยมาจากไหนนะฮะ นี่นะครับมันจะมีตัว อ้างอิงแรงไฟอยู่ นะครับ คือ ระบบต้องเรียบร้อยก่อนนะ มันถึงจะจ่ายไฟออกไป นะครับ เนี่ยมีตัวจากสั่งการจาก อี ซี มานะครับมาเขาเรียกขา enable ปุ๊บ มีไฟครบองค์ประกอบไหมถ้าจะครบองค์ประกอบปั๊บไฟเจ้าสามโวลต์ตัวนี้นะครับมันก็จะถูกแปลง นะครับอาจจะเป็นกระแสต่ำๆนะครับ <coughs> มาที่เป็น หนึ่งจุดแปด นะครับเอาไปใช้งานนะครับ แล้วแต่การออกแบบของวงจรของเขา ตัวนี้ก็เหมือนกันนะเนี่ย เป็นภาค switching เนี่ย ผลิตไฟหนึ่งโวลต์นะตัวนี้ ครบองค์ประกอบไหมนะถ้ามันครบองค์ประกอบปั๊บมันก็จะส่ง แรงไฟส่งสัญญาณไปครับกลับไปหาตัว อี ซี นะ ว่าณบัดนี้นะครับ ภาคจ่ายไฟนะครับจ่ายเลี้ยง ซี พี ยู เรียบร้อยดีนะ นะครับอย่างที่ผมบอกว่า ซี พี ยู มันเหมือนแบบ จะทำงานได้ก็ต่อเมื่อนะครับ มีการตรวจสอบนะครับแรงไฟเนี่ยเรียบร้อยก่อน เขาถึงจะให้ทำงานนะครับตัวนี้ มาสั่งมาจาก อี ซี นะเปิดสวิตช์นะตัวนี้เห็นไหมเปิดสวิตช์ปั๊บ เรียบร้อยนะ ไฟตรงนี้มันก็จะส่งกลับไปนะครับถ้ามันไม่ส่งกลับไปหรือเซตเป็นศูนย์เนี่ยโอเคนะมีปัญหาแล้ว นะครับ มันมันก็ไม่ติดนะมันก็ดับ นั่นเองนะ ไฟตัว charger อาจจะติดนะฮะคือ ซี พี ยู ไม่ทำงานก็ต้องมาไล่ดูนะว่ามีไฟจ่ายเลี้ยงออกไปไหม เนี่ยตรงนี้นะครับถ้ามีไฟไฟไม่ออกนะครับไฟไม่ออก ตรงนี้ต้องไปดูว่ามันช็อตไหมโหลดช็อตไหมนะหรือว่าไม่ช็อตนะถ้าไม่ช็อตทำไมมันไม่ออกนะ อาจจะมาตัวดูขา enable ตัวนี้หรือขาที่ว่าสั่งเปิดตรงนี้ มันสั่งได้ไหมนะ ก็ดูตรงนี้ไป นะครับ พูดเหมือนแบบดูเหมือนง่ายแล้วจริงพอเข้าหน้างานจริงมันไม่มันไม่ง่ายนะครับ บางทีมันไม่ใช่ไงบางทีก็ไล่ก็นานอยู่เหมือนกันนะครับในการหาตัวเสีย ตัวนี้ก็เหมือนกันนะเป็นตัวภาคจ่ายไฟเพราะฉะนั้นเรื่องเกี่ยวเรื่องภาคจ่ายไฟเนี่ย เกี่ยวกับเรื่องในบอร์ดเนี่ยจะต้องมาดูที่หน้าท้ายๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าที่ว่า ตัว capacitor นะครับที่ต่อกรองไฟไว้นะครับทำหน้าที่ฟิลเตอร์นะครับสีฟิลเตอร์ทั้งหลายนะครับโอกาสพังก็มีเยอะนะครับเนี่ยบางทีมันขนาดนั้นเนี่ยบางทีมันช็อตตัวหนึ่ง มันก็ช็อตนะครับ เราต้องมาไล่ดูว่าตัวไหนนะครับ หน้านี้ก็ไม่มีอะไรนะเป็น เป็น story ของเขาในการพัฒนานะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัว ดับแรงไฟนะว่า ไฟ B บวก เป็นจะจ่ายจากไหนบ้างโดยใช้สัญญาณ สัญญาณอะไรนะครับจาก อี ซี มาสั่งนะครับ ผลิตไฟอะไรบ้างนะครับ จะต้องมีครบองค์ประกอบทั้งหมดนี้ครับมันก็เพื่อเครื่องก็จะเปิดติดมีภาพนะครับ ไฟต่างๆเนี่ย ต้องอ่านให้ออกนะครับสำหรับตัว Schematic Diagram นะที่เขาสรุปมาให้นะ เขายังใจดีนะบางบางรุ่นเนี่ยเขา เขาสรุปเลยนะว่าการทำงานเนี่ยเป็นยังไงนะครับมีไฟจ่ายเข้ามามีไฟจาก อะแดปเตอร์เข้ามาจากแบตเข้ามานะครับมาที่ พี ยู หนึ่ง นะทำอะไรบ้างนะครับส่งไป พี ยู สอง มีไฟจ่ายเข้ากับ อี ซี พร้อมเปิดเครื่องนะ กดพร้อมเปิดเครื่องปั๊บแล้วก็สั่งให้ พี ซี เอส ทำงานนะไปกดเหมือนไปเปิด พี ซี เอส กด ให้กระตุ้นให้ พี ซี เอส ทำงานนะครับ พี ซี เอส ทำงานเสร็จเขาก็มีการตรวจสอบเงื่อนไขนะแล้วไปสั่งให้ ซี พี ยู ทำงานนะครับ แล้วก็จะต้องมีแรงไฟตามนี้นะครับมาก็ โอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับตัวการไล่ ตัว Schematic Diagram นะครับ ถ้าท่านยังไม่คล่องนะครับในการไล่นี้เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับ เพราะว่าเพื่อนช่างนะครับที่ว่า เขาอ่านเนี่ย ถ้าเรายังไม่เข้าใจนะครับตัว Schematic เหล่านี้ ก็ต้องกลับมาดูทุกวันนะครับว่าอะไรมันยังไงโดยเริ่มต้นจาก เริ่มต้นจากบล็อกนะครับที่เขาสรุปมาให้แล้วก็มาตัวเรื่องของไฟที่คุณต้อง วัดไฟก่อนนะครับก่อนที่จะไปซ่อมนะครับ ว่าไฟมาเป็นปกติไหมนะครับถ้าเป็นปกติเราก็จะไปดูเรื่องสัญญาณนะครับ ครับยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ